ครับ มาดู เมื่อผมโหลดแช่ สามจุดห้า เค ไว้นะครับ แล้วก็ ให้เครื่องมันเปิด auto นะครับ ดูว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คือ คอยล์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สามจุดห้า เค นะครับ เราดูตรงหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมขึ้น ครับ ตัวนี้ไปเข้ามาแล้วก็ ไป พี เอฟ ซี นะครับ เข้า พี เอฟ ซี แล้วก็ไปที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะดู องศาของเครื่องด้วยนะครับ V bus อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง V นะครับ แผงไม่มีนะครับ มีแต่ไฟบ้านกับ เครื่องนะครับ ก็คือเราอัดตรงนั้นเลยที่ผมต้องเปิดน้ำไว้เพราะว่า ให้มันแช่ระบบนะครับ คอยร้อนมันจะไหม้นะครับ ตอนนี้นะครับขึ้น อ้าวโอเค การสตาร์ทโอเคครับ